ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ คนบอกหักส่งเสียงดังๆหน่อยเร็ว อกหักเรื่องเล็กอกเล็กเรื่องใหญ่ เจ็บจนชินแล้ววิ่งทั้งความหักแล้วมีแต่คนหักหักที่อายคือเราเลิกเกิดบ่ดีที่ที่แต่เจ้าก็กันอยู่เป็นใจ เวลาลวง ลาลวงช่วงเป็นบ้าขึ้นไว้สาวเป็นกระยางน้อยน้อคอยผู้ไทย สมใจงามละวันเสน่ห์ว่าอีเกินไปเป็นเงื่อนไขถึงอายแต่เป็นเรื่องที่กลายเป็นควายเขาถามสวยๆตัวกันพัฒนา ไปว่าท่านโดนเกิดมาบ่เบิดตา ต้องลองต้องเต็มบ่มีไว้ประกาศต้องเจออกหักตา ปล่อยลบอีกบ่โดน ลูกพวกหลายคนละจบการศึกษามีลูกมีเมียเป็นตัวเป็นตนแต่คนของอายคงสิโดนโลกหลังสุดนี้บ่มีใครสนรักเลยจนความห่างตานี้ จึงมา ผู้สาว ผู้สาวมันบ่เกียดให้ยังให้มันยารักษาบ่ได้ดอกหัวใจครึกคิดกินกินกินก็จะหอยคุยกันอันตรายเบิดว่าหากว่าหักมา ผู้ที่มีประสบการณ์ผ่านงานมานานผู้เชี่ยวชาญ ที่สิตัว มาเด้อ รอพ่อถอยเห็นไหมรอพ่อ ถอยถอยพี่น้องครับถอย ไอ้ยอแอนตั้งแต่นี้หน้าเวทีคืนนี้ แต่น้องสาวไม่นี้ มีคนก่อนอันนี้มาว่าถอย
เอาไปบางหันมันบ่ชัด
เอาทำไมมันมาแล้วเลยนี่
เออ เฮ็ดชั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 ด เป็นจังไหนพี่น้อง เนี่ย สู้เขาสู้เขาแอนอรดี เฮ้ย นั่น ว่าละตัว
อย่าเก่งตัว ไปว่าเหรอตัว
โอ้ย
อย่าดมบ่
โอ้ย กินมาดามหอมชื่นใจ กินมาดามหอมชื่นใจ ตัวจริงเนาะ
โอ้ยลุกขึ้นสวดสวดให้แดนเซอร์ไม่ได้จ้ะพี่น้อง โอ้ย
มันเจ้าหลายว่าไรหรอก
ฮะ
มือเว้นข่อยเจ้าตั้งแต่เที่ยงจนหอดสี่โมงแรง จังสี่ละ คันเมื่อไล่สดย่ำไหนเลยข่อยเสียงแหบ แหบตลอดเลยมันสิบ่แหบได้ยังไงข่อยทำสงครามตั้งแต่เที่ยงหอดจนว่าสี่โมงแรงหมดน่ะ เฮานอนหลับจังไหนจังมาไงข้อเขาขึ้นมาอยู่ ไงหัวเขาใครนี่มันไงหัวเทิงใครนี่มันไงหัวลัง
โอ้ ยพอแล้ว ตั้งไปแล้วก็ยังขึ้นไปหลายกว่านี้อยู่
บ่หยอกน้องสิดอก
อยากให้มีความสุขค่ะอยากให้มีรอยยิ้มนะคะขอบคุณ
เสียงกำลังมาแล้วเสียงมาแล้ว
แมนฮะ
มาแล้ว
นี่ซื่อๆกับบ้านไหนนะ
มาก็เด็กถือกินยาดมเนาะ เสียงมาแล้วอีหลีนี่นี่
ยาดมหลอดนี่มีมีผู้เดียวได้ในประเทศนี่ในโลกนี่
โอ้ยรับรองว่าผู้ใดขนาเมิดมากนี่ตายค่าทีเลย
ขอบคุณค่ะ